โครงการอบรมพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา เรื่อง รอบรู้เรื่องการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์กับ GPAS ไฟว์ Steps ในวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ New Normal
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ดรพิรุณศิริศักดิ์ วิทยากรของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวนะครับ วันนี้ผมมาพบและพูดคุยกับคุณครูอาจารย์ ท่านผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะแนะนำให้ท่านที่สนใจเข้าร่วมการอบรมออนไลน์ที่ทางพวจัดขึ้นนะครับ ได้รู้จักกับหัวข้อของการอบรมนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ เป็นสถานการณ์ที่ทุกท่านเนี่ยกำลังตกที่นั่งลำบากเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้ตามปกตินะครับ คือ onsite เนี่ยเราทำไม่ได้นะครับ เราต้องจัดการเรียนการสอนจากที่บ้านในลักษณะที่เป็นออนไลน์นะครับ เด็กๆเองก็จำเป็นที่ต้องเรียนจากที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูเนี่ยพยายามที่จะจัดการเรียนการสอนในลักษณะที่เป็น active learning คำถามคือ active learning ทำได้ไหมกับการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ผมเองและทีมวิทยากรของพวจะนำพาทุกท่านนะครับ ที่จะพยายามที่จะออกแบบวางแผนการจัดการเรียนรู้และการประเมินนะครับ ในลักษณะที่เลียนแบบเลียนแบบลอลิงนะครับ เลียนแบบกระบวนการเรียนรู้แบบ active learning โดยเฉพาะกระบวนการ GPAS ไฟว์ Steps นะครับ ตรงนี้จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้มองเห็นวิธีการที่เราจะสอนนักเรียนผ่านสื่อต่างๆนะครับ โดยเฉพาะสื่อวิดีทัศน์ เราจะพูดคุยกันถึงวิธีเทคนิคต่างๆ ในการสร้างสื่อวิดีทัศน์ให้น่าสนใจ และพยายามที่จะปลุกเร้าให้เป็นการเรียนรู้แบบ active learning ให้มากที่สุดนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือผมจะแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักกับแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ซึ่งทางพวจัดขึ้นนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สามารถที่จะเข้าไปสร้างห้องเรียนของคุณครูเองได้นะครับ โดยหยิบใช้สื่อที่ทางพวจัดทำขึ้นทุกวิชาเลยนะครับ คุณครูจะได้รับประโยชน์ตรงนี้ค่อนข้างมากนะครับ แล้วในอนาคตสื่อตัวนี้นะครับจะยกระดับให้เป็นสื่อที่เป็น interactive ด้วยนะครับ ก็คือคุณครูสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนแบบไลฟ์สดนะครับได้นะครับ ตรงนี้เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูทุกท่านที่ขณะนี้กำลังยากลำบากกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ผมคิดว่าพวกเราน่าจะได้พบกันในการอบรมออนไลน์ที่ทางพวจัดขึ้นนะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านจริงๆนะครับ แล้วพบกับผมและคณะวิทยากรของพวนะครับในการอบรมออนไลน์ทั้งสองหัวข้อนี้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านครูแอนนะคะ ดรศรีวรรณ ฉัตรสุริยวงศ์นะคะ วันนี้ครูแอนมีหลักสูตรออนไลน์มาประชาสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อเรื่องรอบรู้เรื่องการจัดการเรียนการสอนสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมแบบออนไลน์กับ GPAS ไฟว์ Step ในวิถีใหม่วิถีคุณภาพ New Normal ชื่อเรื่องน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะคุณครูคะเราจะอบรมกันในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาที่คุณครูเลิกจากงานประจำแล้ว เรามาเติมเต็มความรู้กันนะคะ ว่าเราจะเอาเทคนิคต่างๆไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์วันนี้ยังไงบ้าง เนื้อหาในการอบรมประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะคุณครู หนึ่งก็คือเรื่องของเทคนิคในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ทำให้วิชาสังคมศึกษาของเราวันนี้สนุกท้าทายและก็ผู้เรียนไม่เบื่อ นอกจากนั้นเราจะมีช่องทางในการค้นหาสื่อการทำสื่อต่างๆมาประกอบและก็ใช้ในการจัดการเรียนการสอน การวัดประเมินผลที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด เห็นไหมคะคุณครูคะระยะเวลาเพียงแค่สองชั่วโมงสำหรับการอบรม คุณครูจะได้เนื้อหาต่างๆเหล่านี้เอาไปปรับใช้จริงในห้องเรียนของคุณครู เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆนะคะครูแอนขอฝากคุณครูช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณครูสนใจสมัครเข้ามาแล้วเราเจอกันในการอบรมนะคะ หวังว่าเราจะเจอคุณครู ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู พบกับคุณครูประจักษ์ที่ไหนต้องมีสาระความรู้มาฝาก วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ขณะที่โรงเรียนหยุด แต่นักเรียนยังต้องเรียนหนังสือ และคุณครูยังต้องจัดการเรียนการสอนอยู่ สิ่งที่คุณครูกังวลคืออะไรเอ่ย สิ่งที่กังวลคือจะสอนอย่างไรให้การสอนออนไลน์เนี่ยเหมือนการสอนในห้อง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ แต่เราสามารถทำให้ดีที่สุดได้ครับ วันนี้เลยเชิญชวนคุณครูครับมาร่วมอบรมในหัวข้อ รอบรู้การสอนภาษาไทยแบบออนไลน์กับ GPAS ไฟว์ Steps ในวิถีใหม่ วิถีคุณภาพแบบ New Normal เทคนิคการสอนภาษาไทยออนไลน์ครับคุณครู จะดีกว่าไหมถ้าให้พวกเราเป็นตัวช่วยคุณครูในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ถ้าคุณครูมาอบรมกับเรา คุณครูจะได้อะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งครับ คุณครูจะได้เทคนิคการสอนภาษาไทยออนไลน์แบบ GPAS ไฟว์ Steps ไม่ได้สอนแบบคุณครูพูดอยู่คนเดียว เด็กก็ปิดกล้องบ้างฟังบ้างไม่ฟังบ้าง แต่เน้นการทำกิจกรรมร่วมกันผ่านขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ที่เรียกว่า GPAS ไฟว์ Steps อย่างที่สองที่จะได้ครับคุณครู คุณครูจะได้เทคนิคการใช้สื่อและนวัตกรรมในการสอนออนไลน์ แน่นอนครับ การสอนออนไลน์เนี่ยเด็กจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เด็กเนี่ยเกิดความสนใจมากที่สุด และต้องดึงความสนใจของเด็กให้ได้ สื่อการสอนมีผลนะคุณครู เราจะมาเรียนรู้พร้อมกันว่าสื่อการสอนแบบไหนบ้าง หรือเทคนิคการสอนใดบ้าง ทำให้การสอนออนไลน์เกิดประสิทธิภาพ และส่งผลกับเด็กมากที่สุด และอย่างสุดท้ายอย่างที่สามครับ คุณครูจะได้อะไรเอ่ย ได้ตัวช่วยที่สำคัญในการสอนออนไลน์ คุณครูทราบไหมว่าพวของเราเปิดแพลตฟอร์มใหม่แล้วนะครับ แพลตฟอร์มที่ว่าก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถสร้างห้องเรียนออนไลน์ได้ ให้เด็กเข้ามาอยู่ในห้องเรียนได้เลย นอกจากนั้นในห้องเรียนนี้คุณครูสามารถเลือกใช้สื่อจากพว ไม่ว่าจะเป็น อีบุ๊ก คลิปวิดีโอ หรือหนังสือเรียนที่เป็น พี ดี เอฟ แบบฝึกที่เป็น พี ดี เอฟ สามารถเอามาใส่ในห้องเรียนของเราได้ ว้าว เมื่อรู้ดังต่อไปนี้แล้ว ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ต้องรีบแล้วนะครับ รีบมาเป็นส่วนหนึ่งกับการอบรมออนไลน์ในหัวข้อ รอบรู้การสอนภาษาไทยแบบออนไลน์กับ GPAS ไฟว์ Steps ในวิถีใหม่ วิถีคุณภาพแบบ New Normal และพบกันนะครับคุณครู สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบกับผมอาจารย์ไพโรจน์ ถาสุวรรณนะครับ วันนี้จะมาแนะนำหลักสูตรดีๆนะครับ จากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนะครับ หรือว่า พว นะครับ ในหลักสูตรรอบรู้เรื่องการเรียนการสอนในสาระเทคโนโลยีแบบออนไลน์กับ GPAS ไฟว์ Steps ในวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ New Normal ครับ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนในห้องเรียนปกตินะครับ คุณครูอย่างพวกเราจึงต้องจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เพื่อให้เด็กๆได้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหลักสูตรนี้นะครับ ก็มุ่งเน้นให้คุณครูที่สอนวิทยาการคำนวณนะครับ ได้เรียนรู้ในเรื่องของการออกแบบ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ ที่สอดคล้องกับกระบวนการ GPAS ไฟว์ Steps นะครับ เพื่อให้ห้องเรียนของเราเกิดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ รวมทั้งการสร้างวิดีทัศน์ การทำคลิปวิดีโออย่างสั้นนะครับ การเรียนรู้ในเรื่องของการวัดและประเมินผลในรูปแบบของออนไลน์นะครับ อีกทั้งเรามีข่าวดีนะครับ ตอนนี้สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนะครับกำลังพัฒนาแพลตฟอร์มการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์นะครับ เพื่อให้ครูทั้งประเทศได้เข้ามาใช้งานในการจัดการเรียนรู้กับเด็กๆได้นะครับ เพราะนั้นติดตามหลักสูตรดีๆแบบนี้นะครับ กับผมนะครับ พบกันได้ในการอบรมครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณครูคณิตศาสตร์และผู้รับชมทุกท่าน ผมเมธาสิทธิ์นะครับ เป็นวิทยากรของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์โครงการอบรมออนไลน์ในหัวข้อ รอบรู้เรื่องการสอนคณิตศาสตร์แบบออนไลน์กับกระบวนการ GPAS ไฟว์ Steps ในวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ในการอบรมออนไลน์นะครับ คุณครูจะได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์แบบออนไลน์ ที่สอดคล้องกับกระบวนการของ GPAS ไฟว์ Steps การสร้างสื่อวิดีทัศน์การสอนคณิตศาสตร์ที่สอดคล้องกับกระบวนการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลส่งเสริมการเรียนรู้ ทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ของผู้เรียน และการออกแบบการวัดประเมินผลสมรรถนะทางคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นผลการเรียนรู้ที่สำคัญและเราคาดหวังให้เกิดขึ้นในการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ มาใช้ในการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ Steps ตามหนังสือเรียน คู่มือครู และแผนการจัดการเรียนรู้ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ เพื่อรองรับการเรียนรู้แบบ Active Learning ในสภาวะปกติครับ
ลงทะเบียนฟรี พร้อมรับวุฒิบัตรหลังการอบรม